สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับ Tower Dominion นะครับผมก็จาก part ที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าจะไปมุดมานะครับ มุดมาแล้วนะครับ ก็ จบนะครับ โหมด Fronti Frontier นะครับผมฟอน Frontier นะครับ ก็จะได้เก็บประวัติมานะครับ ว่าเราเล่นได้กี่กะโหลกนะครับผม ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเนี่ยครับ ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดเลือกหมดเลยจะได้สิบเก้ากะโหลกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเลือกเต็มเลยจะได้ achievement หรือเปล่า แต่ที่ผมผ่านอ่ะนี่มันสองกะโหลกผมเลือกอันนี้ครับ ถ้าเกิดเรากด reroll นะครับ จะเสีย เอ่อ recon เพิ่มสิบนะครับผมเพราะผมไม่ค่อยกดอยู่แล้ว มันก็เลยง่ายหน่อย ก็แค่ไม่ได้ buff เพิ่มนะครับ แต่ว่าเราโดน debuff น้อยนะครับ แล้วก็เป็น debuff ที่ อ่าเรา ไม่ได้ใช้การอยู่แล้วครับ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนด่านกันดีกว่า มาเล่น Lion กันดีกว่า แล้วทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ครับผมเล็งตัวนี้ไว้ ก็คือทุกป้อมของผมนะครับ จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดผมวาง battlefront นะครับ ก็คือสนามเพาะนะครับ ที่อยู่ตรงริมทางนะครับ แล้วก็ ทุกป้อมนะครับ จะ สร้าง damage ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพวกที่มีโล่นะครับผม งั้นวันนี้นะครับ ขอเริ่มเช่นเดิมนะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ ทางเดียว ยี่สิบห้า wave นะครับผม ก็มาลองดูก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าด่านนี้มันเล่นไง มัวแต่ไปมุดไอ้ด่านนู้นมานะครับ อันนี้นะ support นะครับ อ่า ได้ ห้า recon นะครับ กับ อ่า ซ่อม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ เลือดห้าสิบนะครับ สำหรับ อ่า ทหารที่วิ่งนะฮะ แล้วก็ตัวป้อมเองด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่าฐานที่อยู่ใกล้ๆนะครับ จะ ตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะลด มูลค่านะครับ ใน อัปเกรดนะ น่าจะเป็นอัปเกรดครับ หรือว่าวางก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เพิ่มอาวุธนะครับ ติดอาวุธให้ป้อมนะครับ จะ มีนะ อันนี้ครับ จะมีรถถังออกนะครับ หนึ่งคันต่อ battlefront หนึ่งอันนะครับ ทุกๆสิบวินะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เอ่อ น่าจะเป็นอาวุธที่มันกระจายทั้ง map นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะต้องสร้างอะไรกัน ผมอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ จะมาปักตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ เพราะ <laughs> มันมีรูอยู่ตรงนี้อยู่ อ่า งั้นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า พื้นฐานของด่านนี้นะครับ มัน ไม่ได้เหมือน นี้ มันบัฟปะ อ๋อ มันบัฟ บัฟเหมือนกันครับ บัฟซ่อม อันนี้ครับผมต้องปั๊ม อ่า Battlefront เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ มีประโยชน์ต่อฐานตัวเองนะฮะ อันนี้วางได้ วางได้ครับ วางได้ วางได้ เพิ่ม damage ไปก่อนนะครับ ต้องหวังพึ่ง ลูกบอมเราก่อนนะครับ งั้นเอาเป็น supply นะครับผม โอ้ทางแยกด้วย ตอนนี้คือยังไม่อยาก reroll นะครับ เอาอันนี้ เดี๋ยวก็อัปเกรดไม่ได้ครับตอนนี้ ไม่มีตังค์นะ ไม่มีตังค์ในการอัปเกรด งั้นเดี๋ยว อันนี้ก่อนแล้วกัน ผม buff ป้อมนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ อาศัยมันไปก่อน มันมีประโยชน์ครับ ยิงเป็นเป็นฝูง เป็นหมู่ มันช่างดูเงียบเหงาซะเหลือเกิน อันนี้ทางโค้งครับ อ่ะ โค้งได้ โค้งได้ โค้ง โค้งไปทางนู้นนะฮะ อันนี้ครับ เพิ่ม supply นะครับ ปักได้ ปักได้ ปักไปก่อนนะครับ เราจะปั๊ม ปั้น supply ขึ้นมานะครับ นี่เพิ่ม เพิ่มเลือดตัวมันเองด้วย อ่ะ เพิ่มไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราติดปืน เดี๋ยวต้องซื้อปืนนะครับ เพื่อป้องกันตัวเอง ติด buff ไปครับ ติด buff ไป ยังต้องพึ่งมันอยู่นะครับ เฮ้ย สามร้อย เออ ได้แล้ว อันนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ดีกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่า Battlefront ผมจะได้มาเมื่อไหร่ ผมเอานี้ดีกว่าครับ เก็บไป ห้าพัน นะครับ แต่ ห้าพัน เมื่อไหร่จะถึง อย่างนี้ สองร้อย สองร้อย นะครับ อันนี้แล้วกัน เฮ้ย สามแยกอีกแล้ว อันนี้แล้วกัน นี้แล้วกัน เพราะอันนี้มันครอบคลุมได้อยู่แหละ เออ ครอบคลุมได้ แค่ตรงนี้เส้นเดียวนะครับ เส้นสั้นๆนะครับ ที่ไม่สามารถโจมตีได้นะฮะ ที่เหลือจัดการได้หมด เฮ้ย เออ ยิงขวางดิ นี่ใช้ สองพัน เนี่ย สโลครับ โอ้ย บัฟเต็มตัวเลย ป้อมนี้ <laughs> ยิงแรงนะตอนนี้ Battlefront ผมก็ไม่ออกอะนะ มี buff Battlefront นะครับ แต่ Battlefront ไม่ออกให้ผมเลย โห นี่ครอบคลุมทั้งแผนที่แล้วตอนนี้ เหมือนจะยิงแค่พื้น พื้นดินหรือเปล่า แต่ว่าตัวทางอากาศนะครับ ไม่ยิงเลย เมื่อกี้เท่าที่สังเกตนะฮะ นะเอาพูม่ามาก่อนนะ พูม่ามีประโยชน์กว่า เอาพูม่ามาช่วยนะครับผม ดีนะ กดอัพไอ้นี่ไว้ อัพดูตัวล่องหนนะครับ อย่างเงี้ยทะลุโลกแน่ๆครับ ยังดียังดีอัพไว้อยู่ <laughs> ก่อนนะเอาอันไหนดี เคมอลมีเยอะมากเลยนะตอนนี้เอาด้วยหกอันน่ะ อันนี้ครับอัปเกรด commander นะครับแต่ว่าผมอัปเกรดไปปักไว้ตรงไหนดีวะ ปักไว้ตรงที่แบบเออไม่ค่อยมีอะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะผมก็จำไม่ได้ โอ้ ยิงโล่ยิงอากาศนะครับผม สงสัยได้ไปทางนั้นขอดูก่อนระหว่างนี้ อันนี้เอ่ออันซ้ายนะครับเอ่อเพิ่มโอกาส เกิดบัฟนะครับ นี่ผมปล่อยทางไปไกลๆนะให้มันเดินยาวๆ เราไม่เอาบัฟนะครับเรานี่ดีกว่า อันนี้สร้างถูกเอาสร้างถูกดีกว่าเนาะ อันนี้ครับ เอ่อ อันนี้ดีกว่าเนาะหรือป่ะ อันนี้เพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่ม damage นะครับ อ่าเดี๋ยวกันอันนี้อันนี้ไว้ก่อนไว้ก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน ยังไม่รู้นะฮะเอาไหนดีใจเย็นๆก่อน ขอเวลาคิดก่อนขอเวลาคิดก่อน commander นะครับเจอตัวล่องหนได้นะครับผม นี่อ่ะเอาพลาสมาดีกว่า เฮ้ยอันนี้มันคุ้มมากเลยนะอัปเกรดให้มันดีไหมอัพแบบให้เต็มอะ ดูมันคุ้มสุดๆเลย อันนี้ครับเลี้ยวออกนะครับผม อ่าเลี้ยวซ้ายอ่า นี่ยังไงก็ครอบคลุมครับ อ่าถ้าเกิดมีหนึ่ง Marauder นะครับจะเพิ่มไม่มีประโยชน์ครับอันนี้ตอนนี้ไม่มีประโยชน์เลย อันนี้นะครับเอาดีไหมไม่ต้องหรอกเอาไอ้นี่มาก่อนมาช่วยยิงก่อนนะครับ นี่ตรงกลางเลย อันนี้ยิงแรงนะครับผมถ้าเกิดมันอัพได้เต็ม มันช่วยงานได้เยอะมากเลยนะ เอาเลยอ่านี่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 อัพมันครับเอ่ออัพมันดีกว่า ส่งไปไกลๆเลยเดินยาวๆเลยอ่ะทีนี้ นี่ครับมีสองปืนแล้วตอนนี้ เส้นนี้นะครับจะวิ่งค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ ถ้าเกิดเนี่ยมันจะได้ buff เพิ่มครับ แต่ว่าผมไม่มี recon นะครับในการอัพมันนะครับ ช่างมัน งั้นเอาอันนี้ดีกว่า buff มาให้ครับ อันนี้ก็เพิ่มระยะนะครับ นี่ เพราะว่าอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ได้ไปแปะฐานแม่นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าต้องการนะครับ ต้องการจะเรียกว่าไงอะต้องการจะแปะนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องมีไปลองเล่นเองนะครับ สัก part หนึ่งที่มันเล่นไม่ผ่าน แต่คิดว่า part นี้น่าจะผ่านนะครับ เดาเดาไว้เดาไว้ อันนี้ครับ ไม่มีตังค์อัพนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เก้าร้อยครับ เดี๋ยวค่อยอัพ นี่ครับปล่อยปล่อยยิงไปก่อนนะปล่อยยิงไปก่อน เฮ้ย น่าจะผ่านได้สบายหรือเปล่า คิดว่า คิดว่านะ ผ่านได้แหละ ดูจากสภาพแล้ว เดี๋ยววางระเบิดก่อน แล้วนี่ครับ อัปเกรด นี่เอาให้เต็มก่อน ตอนนี้ครับยังไม่ ยัง ยัง อยากเอาดูเรนดอลขึ้นนะ หรือว่าพูม่าดิ เอาพูม่ามาดีกว่า พูม่ามาเสอะอ้าวไม่มีตังค์แล้วตังค์หมด พูม่ามาช่วยกันด้านหน้านะฮะ อันนี้น่า น่า น่าจะ น่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ นี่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  เน้น เน้นพูม่าไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือเรามีประสบการณ์นะครับ เราก็เลยจะง่ายขึ้นสักหน่อยครับในการเล่นทางเดียว นี่ครับ เราก็เสริม เสริมพื้นนะครับผม แล้วเอาพูม่าตั้งนะครับ แล้วตอนนี้เทคหมด สงสัยต้องอัพแต่อันนี้แล้วกัน เป็น anti-air นะครับผม ตอนนี้กลายเป็น อ่า เรียกว่าไง ทางอากาศนะครับ ยิงได้ดี แต่มันไม่ยิง มันยิงที่พื้นอยู่อะนี่ดีกว่า Super Defense นี่ว่ะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ จะได้ซื้อหรือเปล่านะ Super Defense ผมเนี่ย ปืนมันก็แรงนะ เฮ้ย ได้ซื้อดิ ถูกอยู่ ตอนนี้มันถูกอยู่นะครับผม เออไว้ตรงไหนดีวะจะได้ดูคุ้มๆเอายิงให้คุ้มที่สุดนะครับถึงแม้มันจะเป็นพื้นราบนะครับ นี่แหละตรงนี้แหละดูแล้วน่าจะคุ้มสุดนะครับ แต่ต้องมี ammo depot นะครับถึงจะยิงเร็วขึ้นนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูไม่ค่อยคุ้มเอานี้ดีกว่าระยะดีกว่าเนาะ อ่ะไปครับผมมันใกล้จบแล้วอ่ะน่าจะผ่านได้สบายๆนะฮะ นี่ก็กันได้อยู่นะ อืม มันหมดแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้จะเอาแพลตฟอร์มไปทำไมนะตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะแพลตฟอร์มไปทำไมแพลตฟอร์มโผล่อีกแล้ว แล้วคือดูแลนดอลโผล่ผมก็เรียกว่าไงอะ อัพไม่ได้ครับผมเพราะว่า นะเดี๋ยวก่อนนะ ผมอัพทำไมวะ มันไอ้นี่แบบ buff พวกรอบๆนี่หว่าผมไม่มีรอบๆโอ้ชีวิต มัน buff ป้อมรอบๆนะครับให้ยิงตัวที่เป็นโล่นะครับได้แรงขึ้นนะฮะ แค่สี่พันห้าอัพไม่ถึงนะครับไม่มีตังค์ เปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวกันนะ นี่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 รู้แล้วรู้แล้วเอาอะไรดี นี่อันนี้ปล่อยไปไกลเลยช่างมันครับช่างมัน นี่ไงเออนี่นี่นี่ครับเคมอครับเคมอตั้งตรงนี้เลยหน้าบ้านนะครับยังไงก็ได้ก็ได้กันนะครับ นี่ครับเจาะเจาะเกาะนะครับเพิ่ม damage นะครับอ่ะสุดทาง แล้วก็ดูแลนดอลไหมเอ้ยไม่ใช่เออดูแลนดอลดูแลนดอล อ่าตรงไหนดีวะ ดูให้คุ้มที่สุดนะครับอันนี้ก็ยิงไกลดีนะ นี่ครอบคลุมช่วงหน้าบ้านดีกว่า ไปครับทำได้แค่นี้ครับน่าจะกันอยู่ โอ้โหกันไม่อยู่ นี่ขนาดมีประสบการณ์ไอตัวเขียวคืออะไรวะ เอ้ย กันไม่อยู่นะครับผมก็ น่าจะตามเคยครับผมว่า อันนี้นะครับในการที่จะไปมุด <laughs> มุดความยากนะครับก็เหมือนกับฝึกฝีมือไปในตัวนะครับว่าจะ สู้กับด่านประเภทนี้ยังไงครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนด่านแรกนะครับผมไม่เหมือน ไอรอนไอออนดากูนนะครับผม ความ ยากแล้วก็ลักษณะการเล่นมันต่างกัน อย่างไรก็เดี๋ยวมาดู part หน้านะครับว่า จะมีวิธีรับมือยังไงแต่ว่า เหมือน Iron Dragoon นะครับผมมันก็จะ ยิ่งความยากเพิ่มขึ้น การรับมือก็จะเปลี่ยนไปนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน part หน้าดีกว่าว่า อันนี้นะครับการรับมือจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม